และกำลังพลในเรือ แต่เกิดจากสภาพอากาศที่เกิดขึ้นจริง มีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน จากที่มีพยากรณ์ไว้ ทำให้เกิดภาวะผิดปกติ และเกิดจากน้ำทะเลเข้ามาในตัวเรือจากรูทะลุ เป็นเหตุที่ทำให้เรือเอียง ตามที่ผู้เชี่ยวชาญของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงวินิจฉัยไว้ อย่างไรก็ตาม การที่ผู้บังคับการเรือหลวงสุโขทัยใช้ดุลพินิจตัดสินใจนำเรือกลับฐานทัพเรือสัตหีบ ซึ่งมีระยะทางไกลและใช้เวลาในการเดินทางมากกว่า ที่จะนำเรือเข้าเทียบท่าเรือประจวบ เป็นการใช้ดุลพินิจโดยขาดความรอบคอบ ทำให้เกิดความเสียหาย จึงเชื่อว่าการอับปางของเรือหลวงสุโขทัยมีส่วนเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ ทั้งนี้การใช้ดุลพินิจโดยขาดความรอบคอบ ทำให้เกิดความเสียหายของผู้บังคับการเรือหลวงสุโขทัย เป็นความผิดตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยวินัยทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยเห็นสมควรลงทัณฑ์ กักเต็มตามอำนาจการลงทัณฑ์ของผู้บัญชาการทหารเรือเป็นเวลา สิบห้า วัน ซึ่งทัพเรือภาคที่หนึ่งได้เสนอกองทัพเรือให้ดำเนินการทางวินัยกับ ผู้บังคับการเรือหลวงสุโขทัยกับให้ส่งผลการพิจารณาให้คณะกรรมการ สอบความรับผิดทางละเมิดดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง ส่วนความผิดในทางอาญา ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอบางสะพาน ที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมต่อไป กับผมขอจบการ